ในการใช้รถใช้ถนนนะครับ เป็นกองทุน
เราจะดำเนินการในวันที่ 9 ที่ 10 สิงหาคมนี้ได้ประมาณ 19 ล้านบาท
11นี่ป้ายเดียวนะฮะ25
ฐานงานทะเบียน แล้วก็หัวหน้าสำนักงานกองทุนกรรมการอัยการจังหวัดเป็นกรรมการผู้บังคับการตำรวจ วาระที่ 2 ก็เรื่องเพื่อทราบนะครับ เรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดการประมูล
ราคาประมูลต่ำสุดคือหมายเลขขอไข่กอไก่
แล้วว่าเท่าเดิม
เช่น หมายเลขประมูลสูงสุดก็คือช่วงนั้นก็เราค่อนข้างจะมากนะฮะถือว่าค่อนข้างจะมากแต่ถ้าเราไป ของล่าสุดชลบุรีใช่ไหมฮะขอไข่ ครับภาคใต้ค่อนข้างจะได้น้อย โดยเฉพาะมา ครั้งที่สองฮะครั้งแรกก็เดือนมีนา
มีนา
ครับแล้วก็
ครั้งนี้
สิงหาครั้งที่ใช้รถใช้ถนน นะครับก็มีหลายหน่วยงานก็ทำเรื่ององค์กรที่เราช่วยเหลือค่อนข้างจะ สูงกว่ามาตรฐาน
ซึ่งสั่งเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2552
รถไฟฟ้าซึ่งปรับยืนได้อย่างเงี้ย ก็จะได้นะครับเพราะว่าจาก ยะลาปัตตานีนราธิวาสด้วยกรมการขนส่งทางบกได้ กำหนดนะครับ
ก็ จะเป็นการรายงานผลการประมูล
การ ร่วมประชุมท่านครับ นะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมของ ที่โรงแรม JP